สวัสดีค่ะได้เวลาข่าวลื่นไหลหาได้ใจกับกะละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะข่าวแรกวันนี้ น้องจระเข้น้อยไม่น้อยอ่ะโผล่กันอีกแล้วที่อุทัยธานีค่ะ
เห็นว่ายตะคุ่มตะคุ่มเข้ามาในบ้านทีแรกพี่ชำนาญชาวอุทัยก็นึกว่าเป็นตัวเงินตัวทองไอ้ยา พอรู้ว่าเป็นจระเข้เท่านั้นละค่ะคุณคะโอ้โห คนก็แตกตื่นขึ้นชั้นสองส่วนลูกจระเข้โอ้โห ว่ายมาติดแงกอยู่ในส้วมจนทีมไล่ล่าของท่านสสชาดามันลุมจับเนี่ยละค่ะโอ้โห ก็มันหิวเนี่ยกะว่ายมางาบน้องหมากินนะสิ
มาน้อยกับตกเป็นเหยื่อแล้วนี่แค่ลูกเดียวแล้วแม่เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้นั่นคือจระเข้ไปโผล่สุขาเอานางเงือกดีกว่าไปโผล่ทำไมไปโผล่ที่ไหนดูค่ะ
เปิดแหล่งล่องแก่งแห่งใหม่ของเมืองเลยวันก่อนโอ้ยงานนี้อบต.ลาดคางทุ่มงบจัดเต็มขนมาทั้งปลาพยูนเอ้ยไม่ใช่ค่ะนางเงือกมานั่งกระดิกหางโบกมือย้อยๆหน้าเวทีอู้ยส่วนเงือกชุดชมพูอีกรายอุ๊ยตายตายตายนางลงทุนคลานยังกับผีอีไม้ลงไปนอนแช่ในแก่ง แถมยังลากอีกนางมา planking โปรโมทแก่งอีกด้วยละเด้อโอ้
โอ้ยนางลงทุนนะช่วยจับไว้ดีๆกลัวไหลไปกับสายน้ำแล้วเกินโกอินเตอร์ไปลอนดอนไหมล่ะนักกีฬากระโดดไกลนะเขาเดี๋ยวจะมาทำนี่เลยค่ะกระโดดข้ามรถเก๋งให้ดูอุ้ยเก่งไปเป้า
คุณเจเจนักกีฬาหล่อเฉาก๊วยชาวอังกฤษคนนี้ล่ะค่ะที่บริษัทรถอะไรมิมิเนี่ยแหละจ้างมากระโดดโปรโมทรถครั้งสำคัญพร้อมแล้วก็เอาเลยค่ะพี่ค่ะ ฟิว ตุบ โอ้โหดูไม่ทันดูอีกทีกับภาพอีกมุมหนึ่งนะคะคุณผู้ชมเขาว่าเป็นครั้งแรกของโลกอีกด้วยที่มีมนุษย์กระโดดไกลข้ามรถเก๋งทีเดียว3คันรวดสวดยอดค่ะพี่ค่ะ
เฮ้ย สุดยอดเนาะแหมแล้วมุมภาพก็สวยจริงๆเลย win-win ได้กันหมดทุกคน มาถึงคำคมค่ะหัวข้อสลึมสลือนะเขาบอกว่ามัวนอนนั่งทำตาปรือสลึมสลืออยู่ทำไม ลุกขึ้นมาพัฒนาไทยให้ก้าวไกลเทียมสากลบอกใครเนี่ยคุณวริทธิวัฒนเจริญโรจน์อยู่นครพนมก็บอกทุกคนแล้วกันนะหมดเวลาของกระแมวและเก็บตกแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถึงปากของฉันจะไม่ค่อยดีแต่ confirm
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
ตอ
เก็บตกจบแล้วค่ะ
ว่าฉันนั้นโคตรรัก